นะไม่เข้าใจตรงไหนอยากทราบรายละเอียดตรงไหนพี่สอบถามหนูได้เลย ลูกค้าไม่ซื้อหนูไม่ว่า เพราะว่าของแบบนี้บังคับกันไม่ได้เนาะคะพี่นะอ่ะตะกร้านี้แม่จ๋านี่เลยจะเป็นกำไรโอมรุ่นรักคเนศจะมีทั้งพระแม่ลักษมีและองค์พ่อพระพิฆเนศลูกค้าจ๋าอยู่ในวงเดียวนะคะ ลูกค้านะตัวนี้ใส่สวยลูกค้าจ๋าใส่สวยนะคะพี่นะใส่สวยแล้วความหมายดีเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องการค้าขายหรือว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะลูกค้านะดีนะคะหน้ากว้างหกมิลค่ะเป็นงาน free size สิบสี่เซนใส่ได้ไม่เกิน สิบแปด สิบเก้า เซนใครอยากได้ลูกค้ากดนะแม่ตะกร้านี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะแม่ใครจะกดกดนะลูกค้าจ๋าอันนี้แบบว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะพี่จ๋าเป็นกำไรโอมที่มีทั้งพระแม่ลักษมีและองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในวงเดียวใครจะกดกดนะ นะคะพี่จ๋าใครจะสั่งสั่งได้เลยสำหรับงานตะกร้านี้นะคะตะกร้าหกเป็นทรงกลมใช่ไหมคะขนาดสิบเก้าพี่สาวหมายเหตุเข้ามาให้หนูนะว่ารับเป็นทรงกลม ใช่พี่สาวหมายเหตุเข้ามาให้หนูได้ไหมพี่พี่ทราบวิธีการหมายเหตุไหมถ้าไม่ทราบถามน้องได้เลยเดี๋ยวหนูแจ้งรายละเอียดให้ว่าหมายเหตุยังไง อ่ะกดเข้าไปลูกค้าจ๋าตรงที่ซื้อเลือกสีกำไรเสร็จแล้วสั่งซื้อด้วยคูปองเสร็จแล้วมันจะมาหน้าสรุปคำสั่งซื้อนะคะจะมีที่อยู่ของลูกค้าเนาะใต้ที่อยู่อยู่ฝั่งขวามือจะมีคำว่าเพิ่มข้อความตัวเล็กๆกดเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่าทรงกลมแล้วบันทึกแล้วเลือกวิธีการชำระเงินได้เลย นะคะพี่จ๋าวิธีการหมายเหตุนะง่ายๆลูกค้าทำตามหนูแค่นั้นเองกดตรงที่ซื้อเสร็จแล้วลูกค้าจ๋าเลือกสีที่ลูกค้าใส่นะคะสั่งซื้อด้วยคูปองเสร็จแล้วหน้าสรุปคำสั่งซื้อลูกค้าจ๋าจะมีที่อยู่ของลูกค้าอยู่ใต้ที่อยู่ฝั่งขวามือจะมีคำว่าเพิ่มข้อความตัวเล็กกดเข้าไปค่ะพี่พิมพ์คำว่าทรงกลมนะคะพี่จ๋าแล้วบันทึกข้อความเสร็จแล้ว พี่เลือกวิธีการชำระเงินได้เลยหมายเหตุต้องต้องทำก่อนสั่งซื้อนะมันจะขึ้นมาในใบออเดอร์หนูใช่พี่แอดมินจะได้หยิบถูกแต่ถ้าสั่งซื้อเสร็จแล้วทักแชทย้อนหลังอ่ะพี่แอดมินจะไม่จะไม่ได้ไปดูแชทลูกค้าเพราะว่าปริ้นออเดอร์มาเขาจะแพ็คเลยใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเนาะนะคะใครไม่ทราบวิธีการหมายเหตุแจ้งแม่ค้าได้นะลูกค้าจ๋าใครจะกดกดได้เลยตะกร้านี้นะคะแบบลูกค้าของมาเยอะเกินจนต้องสั่งทำนะคะพี่นะคะพี่จ๋ามีทั้งพระแม่ลักษมีแล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศอยู่ในวงเดียวปักอีกหนึ่งรอบค่ะลูกค้าจบจากตะกร้านี้หนูจะไปต่อแล้วนะ จบจากตะกร้านี้หนูจะไปต่อแล้วนะคะพี่จ๋าทรงกลมเนี่ยใส่ได้ถึงสิบห้าไอ้สิบเก้าจุดห้าแต่ถ้าทรงรีเนี่ยใส่เต็มที่ได้แค่สิบเจ็ดเซนนะคะลูกค้าจ๋าทรงรีแขนเล็กใส่ได้ใส่ได้ตั้งแต่สิบสามเซนลูกค้าถึงสิบเจ็ดเซนนะทรงรีนะทรงกลมจะใส่สิบสี่เซนเต็มที่ไม่เกิน สิบเก้าจุดห้า นะคะพี่จ๋าอยากได้ทรงไหนหมายเหตุเข้ามาแต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่าลูกค้าไม่ได้ fix ทรงอ่ะลูกค้ากดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าแล้วก็เดี๋ยวพี่แอดมินเขาค้าส่งให้เนาะนะคะวิธีการหมายเหตุไม่ทราบถามแม่ค้านะถ้ากดสั่งซื้อแล้วลูกค้าจ๋าแล้วไปทักแชทที่หลังน่ะพี่แอดมินจะไม่เห็นตามใบออเดอร์นะคะลูกค้าจ๋านะคะ